สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเช็คดวงการเงินกัน ดวงการเงินของ 12 ราศีในรอบปักหลังเดือนกันยายน 2567 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเป็นคำทำนายของสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทั้ง 12 ราศีว่าจะมีแนวโน้มในด้านการเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเช็คดวงกันดูเลยค่ะ เริ่มกันที่คนราศีมีน คนราศีมีนในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่เลย หรืออาจจะได้รับของมีค่า มาจากคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณเองเลยนะคะ ราศีกุม คนราศีกุม ช่วงนี้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณยังอาจจะมีโอกาสพบช่องทางในการที่จะหารายได้ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ ราศีมังกร คนราศีมังกร คุณจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ อาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือซ่อมแซมยานพาหนะก็ได้ค่ะ คนราศีธนู คนราศีธนูในช่วงนี้ คุณมีบุญหนุนนำนะคะ บุญกุศลที่คุณทำมา จะส่งผลให้คุณมีเงินมีทองใช้จ่าย แบบที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ราศีพิจิก คนราศีพิจิกช่วงนี้ คุณมีโชคลาภที่ได้มาจากงานที่ทำอยู่ค่ะ คุณจะได้เงินได้ทองมาจากกำลังกายจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ยิ่งคุณขยันทำมาก คุณก็จะยิ่งได้มากค่ะ ต่อกันด้วยราศีตุล คนราศีตุลนะคะ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังสักหน่อยละค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะทำทรัพย์สินสูญหาย หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมคุณนะคะ คุณจะต้องทำใจแข็งไว้ค่ะ เพราะถ้าหากคุณใจอ่อนยอมให้หยิบยืมไป คุณมีโอกาสที่จะไม่ได้รับคืนนะคะ ราศีกัน คนราศีกัน คุณจะเริ่มมีความมั่นคงทางด้านการเงินขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าหากคุณมีความขยันหมั่นเพียรมาก คุณก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างดีเลยค่ะ ราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ในช่วงนี้ คุณใช้ชีวิตเหมือนเสือนอนกินได้เลยนะคะ เพราะคุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลกำไรจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนไปในก่อนหน้านี้แล้ว โดยจะมีผลประโยชน์ให้คุณได้รับอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ราศีกรกฎ คนราศีกรกฎในช่วงนี้ คุณคิดเงินเป็นได้เงิน หากคิดทองก็จะได้ทองค่ะ เป็นช่วงที่ดีมากช่วงหนึ่งในชีวิต หยิบจับอะไรก็จะสำเร็จในทุกทางนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงดวงดีของคุณเลยล่ะค่ะ ราศีมิถุน คนราศีมิถุน คุณควรจะต้องเตรียมตัว เตรียมเงินสำรองฉุกเฉินไว้บ้างนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินก้อนนี้กับเรื่องที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือคาดหวังค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังสักหน่อย ไม่ประมาทนะคะ ราศีพฤกษ์ คนราศีพฤกษ์ในช่วงนี้ คุณมีแต่รายจ่ายเลยค่ะ สารพัดจ่าย แต่คุณก็ยังโชคดีนะคะ ที่ยังหาเงินได้ง่าย จึงพอมีเงินที่จะหมุนให้คล่องตัวค่ะ ราศีเมษ คนราศีเมษ คุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลย หากคุณมีหนี้มีสินอยู่ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นะคะ และคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีค่ะ และทั้งหมดนี้คือดวงการเงินปักหลังเดือนกันยายน 2567 นะคะ และขอขอบคุณคำทำนายจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ทั้ง 12 ราศี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ